สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ChanDIY นะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวกบไฟฟ้ายี่ห้อ Stanley นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ กล่องด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ประกันอยู่ที่ สอง ปีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของ คู่มือนะครับ ในนี้ก็จะอธิบาย ปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆของกบไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นแผงกั้นสำหรับเครื่องกบไฟฟ้าอันนี้นะครับ ดูเป็นพลาสติกนะครับ ต่อมาจะเป็น อุปกรณ์นะครับในการตั้งใบ ต่อมาจะเป็น อุปกรณ์ในการรับใบมีดนะครับ เพื่อรับในองศาที่ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นหกเหลี่ยมที่เขาให้มา ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ดูชัดๆเลยนะครับ กลางเครื่อง Made in China นะครับ ตัวนี้ ส่วนปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราปุ่มด้านหน้าก่อนเลย อันนี้ครับ เป็นปุ่มจับ อันนี้เป็นปุ่มปรับสำหรับการกินเนื้อไม้ในการใส่เนื้อไม้ นะครับ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ มิลลิเมตร จนถึง สอง มิลลิเมตร นี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มคลายเศษไม้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะปรับคลายออกด้านซ้าย หรือ คลายออกด้านขวา เห็นไหมฮะ มาส่วนด้านท้ายกัน มาดูด้านใต้เครื่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับ Stanley รุ่นนี้จะมี แท่ง safety นะครับ เพื่อเวลาเราวางบนชิ้นงานนะครับ ใบมีดที่อยู่ด้านนี้ มันจะไม่สัมผัสกับตัวชิ้นงานนะครับ ซึ่งค่อนข้าง safety เลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ เห็นไหมครับ พอไประวางปุ๊บ มันก็จะตั้ง นะครับ มันก็จะตั้งไม่โดนใบมีดสัมผัสชิ้นงานนะครับ และพอเวลาเราจะใส่นะครับ พอเราสัมผัสตรงนี้ปุ๊บ เราชิ้นงานก็จะเลื่อนมา แล้วก็มาปลดล็อก ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปากร่องเอาไว้ลบมุมนะครับ เอาไว้ปรับลบมุม มีอยู่สามขนาดนะครับ มีแบบ ลบมุมแบบขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กลาง แล้วก็เล็ก ส่วนสวิตช์จะอยู่ด้านนี้นะครับ สามารถกดค้างได้นะครับ นี่ล็อกค้างไว้ แล้วถ้าจะปลดออก ก็ กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี แปรงถ่านให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ทั้งสองด้าน สายที่ให้มานะครับ ก็มีความยาวประมาณสองเมตรนะครับ ผมว่าสั้นไปนิดนึง คุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับ ในการตัดสินใจเลือกตัวนี้ก็คือราคาถูกนะครับ ราคาที่ผมซื้อมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ผ่าน Lazada นะครับ ตัวนี้ประกัน สอง ปี แล้วก็ มีระบบ safety มีแท่ง safety ด้านล่างนะครับ โอเคมากๆเลย แต่เวลาใช้งานค่อนข้างจะรำคาญนิดนึงนะครับ แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ผม ลังเลในช่วงแรกนะครับ ในการซื้อเครื่องนี้ก็คือ ยี่ห้อ Marktech นะครับ รุ่น เอ็ม ที หนึ่งเก้าสอง ราคาจะแพงกว่าตัวนี้ประมาณ สองร้อย บาท นะครับ Marktech จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นะครับ แพงกว่าประมาณ สองร้อย แต่ว่าตัว Marktech นี่จะประกันอยู่ที่ หก เดือนเท่านั้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สอง ปี Stanley ตัวนี้ครับ สอง ปีนะครับ ผมว่าประกันที่ให้ยาวกว่า ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากกว่าที่เรา จะไปซื้อ ที่ประกันน้อยกว่านะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะได้ฉากพอดี แต่ว่าตัวนี้ดู ก้องแก้งไปนิดนึง โอเคเลยนะครับแรงมากนะครับ เปิดทีกระตุกเลยนะครับ เห็นไหมฮะเลือกออกได้นะครับซ้ายขวา อ่าปุ่มตรงนี้ถ้าเลื่อนไปฝั่งนี้ เศษไม้ก็จะออกไปฝั่งนี้นะครับ ถ้าเปิดฝั่งนี้ปุ๊บเศษไม้จะออกไปฝั่งนี้ นะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองถอด ดูสายพานด้านในดูนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ นี่น็อตจะไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชมเวลาประกอบนะครับ นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ กับตำแหน่งนี้น็อตจะเป็นตัวยาว ส่วนตัวนี้ อยู่ด้านบนจะเป็นตัวสั้น เห็นไหมคุณผู้ชมแต่เวลามันหมุนนะครับ มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมการทำงานของมัน เห็นไหมคุณผู้ชมมันจะมีใบมีดนะครับ เพื่อ ตัดผิวหน้าของไม้นะครับ เห็นเขาว่าสายพานนะครับถ้าจะเปลี่ยนราคาจะอยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับ รู้สึกว่าทางไทยคาร์เพนเตอร์จะมีขายนะครับ ตัวนี้ ด้านในจะมีบากร่องไว้นะครับอยู่สองแถบนะครับ ผมว่าอะไหล่ตัวนี้นะครับ น่าจะใช้ น่าจะเป็นตัวเดียวกับ Marktech นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ประกอบเข้าไปที่เดิมนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ แปรงถ่าน โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องของตัวเจ้า Stanley ตัวนี้นะครับ ถ้ายังไงถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ